ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ตอนแรกอะ
พี่ขอขอซื้อทองคำได้ไหมพี่
ลุงโฟกลุงโฟกขายรถไหมครับลุง
รถอะไรอีกอะน้อง
ซีโน่ซีโน่
ซีโน่ไอ้บีมันจะเอาไปคุยกับบีทำไมอะมันจะซื้อเหรอ
ลุง
ตังมึงพอเหรอ
กี่บาท
กูเขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ
รถอะไร
ยี่สิบกว่าปะ
ไม่ลุงสิบห้าสิบหก
ก็เฮีย
ฮะพ่อมึงรถประมูล
สิบเจ็ดสิบเจ็ดห้าสิบหก
ก็เฮียละ
สิบเจ็ดประมาณนั้นจริง
ไม่วิชั่น
ซีโน่นะ
วิชั่นสิบห้า
ๆเออพี่ชาติสิบห้าเซโน่สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด
อ้าว
ราคาร้อน
อ๋อเหรอ
ต้องมึงต้องดูมึงต้องดูที่คนขาย ไม่ได้ดูที่คนรับ
รถมันรถ
ไม่ลุง
มึงประกอบจริงก็สิบแปดสิบเจ็ดเก้าแล้วนะ
ลุงโดนบวกสี่กี่ทีอ่ะ
บวกสี่สิบสองทีครับ
สี่ทีเดียวครับ
บวกห้าบวกห้า
บวกห้าสิบหกทีครับ
สิบหกที
โอ้ยมีแต่คนมีไม้
ลุงโดนเยอะจัง
เอาเอา
มาดิมาควักดิควักไม้ดิควักไม้ดิควักไม้ดิ
เอ้ยควางไม้เล่นควางไม้เล่นเว้ยควางไม้เอ้า
ฮะ
อ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้โดยเยอะโบตีมาตั้งใจเล่นเว้ยตั้งใจเล่นเว้ย
ลุงลุงลุง
ระเบิดวงไฟ
ลุง
อะไรนะ
ทีอะ
ตีอะไรเบิร์ไปกี่ที
ลุงบวกห้าแล้วหรอ
ตั้งแต่บวกสามอ่ะ
บวกสามบวกสามโดนไปทั้งหมดสิบสองทีไอ้บวกบวกสี่บวกสี่โดนไปสิบสองทีบวกห้าโดนไปสิบหก
หัวกูอ่อนจังวะ
เฮียน้อย
ถึงยี่สิบไหมเนี่ย
เออ
คนโคตรน้อยอ่ะ
เฮ้ย
ผมขอละละนะลุง
มึงเห็นไม้ปะไอสัตว์
มีแต่คนถือไม้
ระเบิดวงไฟอ่ะ ถ้ากลืนอ่ะ ถ้ากลืน ถ้ากลืนมึงชุบเลย ส่วนมีดมึงก็ติดตัวชุบแค่นั้นแหละ
มามามาคอไหนแล้วนะคอไหนอย่ามือ
เออ มามาปืนปืนปืนอย่ามืออย่ามือ
กูอาจจะตื่นเต้นเลยนะกูอาจจะตื่นเต้นเลยนะ
เฮ้ยไอ้โมงมีคนโมง
ปีนี้ชูลูกปีวาง
ชูเพื่อนด้วยศิลาด้วย
ผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิง
โดนยิงโดนยิงโดนยิงยิงยิง
เปลี่ยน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 
เฮ้ยเคสเปลี่ยนแล้ว กูไม่ได้ตีเลยเปลี่ยนอย่างเงี้ยอะไรวะ
มามายามาหน่อยมายามาหน่อยพี่มายามาหน่อย
เอาเพื่อนไปชุบดิช่วยชุบด้วยชุบเพื่อนด้วยไปเล่นไป
เฮ้ยเอ้า
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่น
เนี่ย กูไม่ได้เล่นคุยงอม
ผมซ้ำเองพี่บุ๊ผมซ้ำให้
เดี๋ยวผมช่วยเองโอเคไม่มีใครมากันชิบหายละ
ขึ้นไปเนาะ
เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนมึงอยู่ไกลกันอ่ะ น้อง
ไม่นิทรา
ตายอีก
เอ้ย มันกูค้างท่านี้นานจังอะ เออ
เล่นกับเพื่อนเล่นกับ
เฮ้ยกูขอเล่นบ้างดิ
เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อน
พี่รอนยิงหน่อยดิพี่
กันพี่หน่อยกันพี่หน่อย
เฮ้ยกูขอเล่นน้องหลบหลบหลบพี่ขอเล่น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 บอกให้พี่ขอเล่น
ลุง
นี่ไงโอ้
ขึ้นไม้ก็ไม่ได้เล่นพอ
มีสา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 มี
สามีสามีเว้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ช่วยไปช่วยไปกันให้โอเค
ไปพี่ยัดไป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 ยัดเธอยัดตายตายตาย
เรียบร้อย
ลุงขอโทษ
เล่นเลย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 ไม่เล่นละ
กูเล่นไม่ออกเฮียตื่นเต้นไอ้สัตว์เพราะกูบุ๊กลุง
อย่าเพิ่งเห่อะไม้อย่าเพิ่งเห่อะไม้เปลี่ยน
เอ้ยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเพื่อนบอกเปลี่ยนมีดมามามา
จังหวะระยำจัดห้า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 
ตาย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 
บูทบูทบูทไปน้องวงบูทน้องวง
เฮ้ยกูบูทกูเฮ้ยมึงพูดสิตรงกลางอ่ะว่ามึงใครจะเบิร์ดเออ
มาไปริวตายพี่
แพทไม้แปดสิบเปอร์เซ็นต์วงวัวตัวไหล
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยดิ
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบด้วย
กูจะตาย
นัดกันดีๆนัดกันดีๆน้องนัดกันดีๆนัดกันดีๆโอ้โอ้โอ้เอาเอาเอา
เฮ้ยคุยกันนี่ตรงเนี้ย
เอาตัวกูบัฟเอา
ตายพี่ตาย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 
นี่เหลือคนนึงเหลือคนนึงชุบเพื่อนด้วยก็ดีนะ
ต้องใครมายืนมือตรงนี้
เฮ้ยดีๆดีน้อง
ตาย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 
ยืนมือเนี่ย
กูไม่เล่นแหละไอ้เหี้ยไม้อะเพื่อนตีบ้างเพื่อนแทงบ้างเฮ้ยไม่ได้ช็อต
คือผมอุ้มพี่ไว้ไง
แล้วลุงช็อตตะกี้ลุงตีตีเขาตายใช่ปะตัว
ดีใจยังไม่ถึงวิ
กำลัง
ไม่ต้องไม่ต้องอุ้มแล้ว
ลุงไม่ลุงไม่ใช่ไม้หลักก็ต้องทำใจอ่ะ
อ้าววัดไหมมองวัดไหมจะขึ้นไม้หลัก
ตั้งแต่เต้ามา
กูจะเป็นเสาหลักเอ้าแค่นั้นแหละ
ไม่รู้อะแต่เมื่อกี้ผมไปโรนันโด
มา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 
เอ้ยจูขอโทษก็ได้ขอโทษได้ไหมล่ะ
เล่นล้อเล่น
ไม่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 ฟังฟังฟังคือผมเห็นละผมรู้ละใครฟรีเปิดไฟ
ใคร
รู้ละใคร
ใครฟรีวะ
เนี่ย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 
ผมรู้ละ
มันไม่มีตัวเปิดไงผมต้องเปิดก่อน
ไอ้เหี้ยพี่กูยังไม่
แก๊งเรากว่าจะเข้าวนวนเป็นแมงวันอะ
ยังไม่ทันง้างไม้เลย
ง้างแล้ว
เปิดตัวไม้วันแรกหาช็อตตึงไม่ได้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ใช่ก็อยากเล่นกับเขาบ้างไอ้เหี้ยเขาเล่นกัน
ลุงที่นู่นที่นู่นลุงมีปืนอยู่ปะ
ไม่มีครับที่นู่นไม่มีครับ
เอ้าไม่ไม่โดนไม่มอง
ศิลาขอบคุณครับ
ขอบคุณศิลามากนะครับขอบคุณมากนะครับศิลาขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับศิลาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไปไปเช็คชื่อ
พี่ไปรอก่อนนะพี่ไปรอก่อนนะ
ลุงเบื่อของได้ปะ
ได้ได้เช็คชื่อก่อน
อย่างไวอ่ะ
มึงคิดดูดิเออแต่ใบใบอุ้มไวจริง
กิโลวินาที
ผมอุ้มไวหมดเลยคนที่ตายต้นไฟเมื่อกี้ผมอุ้มทุกหมดเลย
ปกปักปกปักอะไม่มีเสียง
ถือถือว่าซ้อมมีผลอยู่
แบบนี้ไม่รู้ไหนเราก็อยู่ใกล้กันละ
เหงาอ่ะบ้าน
บ้านกูอยู่ไหนวะเอ้ยเราขาดอะไรอ่ะอ้าวเรียกมันไปไหนวะอุ้ยเราน้อยขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมมัน
บ้าน
ขาดขาดทุกบ้าน
สิบสี่สิบแปด
โอ้โหเฮีย
ถ้าเราไม่ได้ไม้ลุงโฟกเราคงแพ้
ถูกถูกบูนี่บูพูดถูกถ้าไม่ได้ไม้กูอะพวกมึงเจ็บไปนานละ
เอ้าลุงโฟกทำไมได้ไม้แล้วเสียงกลับมาเป็นปกติเลยอะ
เสียงปักกับเออกูตะโกนน้อง
เออ
พอกูตะโกน
ลุงโฟกทำไมได้ไม้แล้วเสียงกลับมาเป็นปกติ
เดี๋ยวคอยดูนะ อาการเสียงก็จะแหบเหมือนเดิมเพราะกูกินเสียงตลอดเวลา พี่อรนว่าไงบ้างครับพี่
ผมผมรอนไม่ได้ลาแล้วนะครับมา
ขาดใคร
เจเดน
เตรียม
เออว่ะ
ทำใจ
เสียงหายเลยว่ะ
เป็นไม้
ไอ้เหี้ย
ละ
work จัด
นะครับทุกคน
ตะโกนอ่ะสรุปคือไปจริงเหรอ
จริง
ฝันดีครับ ลุงฝันดีครับ แชทได้เห็นไม้แล้วขอนอนก่อนนะครับ
ได้ครับพี่อ้วน
รูบี้เลยห้าร้อยใช่หรอรูบี้มันเคยแพงขึ้นหรอ
นั่นเนี่ยไอ้เหี้ย
ขาดเลี้ยวครับ ขาดเลี้ยว
กูมีเยอะด้วยไง
อันเนี้ย
อ้าวมึงพักเหรอไอ้โบ
พี่ลูก้ากับพี่มอนครับ
ดูดูก่อน
วันที่สิบห้าไปไหน
ห้าไหน
อ้าวก็เมื่อกี้มึงพูด
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปอยู่บ้าน
กวนส้นตีน
เล่นน้ำที่ห้องอ่ะ
อ๋อเล่นน้ำ
ไอรอนตีไม้มัน
น้ำขุ่นๆอ่ะ
เดี๋ยว
พี่เซต้าอยู่ไหน
เอาเกาะยี่สิบเอ็ดเพน
ได้ได้
สาม
ได้
เอ ดี แปด
พี่เซต้ารถ
เก้าสิบ
เอ ดี เดี๋ยวครับ เอ ดี ครับ
เออมึงจะคุยกับผมไหมเนี่ยมีอะไรจะคุยไหมเนี่ย
ตมได้เลยเอ้ยไม่ใช่ตม
อ๋ออันนี้
กลับไปเลยครับ
อันนี้กูจะบอกว่า คือกูจะช่วยมึงสิบสามขวดเดี๋ยวมึงก็ไปแบ่งไก่เลี้ยวเอง แต่ว่า เอ่อน้องมันจะยืมไปก่อน
อ๋อฮัลโหล
มึงจะใช้ก่อนหรือเปล่ากระเป๋าอะไรจู
เอาไปก่อนก็ได้
อีโมเม
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
ใช่ไหมอ่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์
ไหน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 มีมีใคร
ไอ้ลูคัสอะไอ้ลูคัสมันจะยืมไปตีไม้
เอาไปดิ
เออ แต่ว่ามึงก็ไปทวงจากน้องเอาเองนะสิบสามอัน
เขาทำอะไรกันวะ
ให้ตีปืนสำคัญกว่าหรือเปล่า
เออ
ถามดู
แต่แต่
หมายถึงว่าไม้บวกตอนนี้มีใครบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ก็จริงอะ เออว่ะลูคัส
เยอะเกินไปแล้ว
น้อง
แต่ปืนสำคัญกว่า
ลูคัส
ทำไมไม่ขึ้นมีดวะ
รอแล้วกันนะน้องถ้างั้นนะปืนมันสำคัญกว่า
ไม่ลูคัสขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นไม้
ผมผมมีมีดอยู่แล้วครับขึ้นไม้
อ๋อ
ถ้าผมถามหน่อยได้ไหมพี่ ถ้าสมมติขึ้นปืนตอนนี้มันใช้เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบล้านเลสเอาอะไรบ้าง
ตีนะ ไม่ต้องกล่องตีนะ
เอา เอ ดี ครับลง เอ ดี
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวให้พี่เซต้าเลย
เออเอาห้าอันครับหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
เอาอะไรอะไรพี่
ศูนย์สอง
มีแต่ป่าฉลามอ่ะขึ้นมี
ไอ้ตังกวยอยู่ปะตังกวย
ไม่ได้เติมแพ็คเหรอ
ตังกวยอย่าลืมไปคุยกับบอลนะ เพราะว่ากล่องกล่องตีมันพออยู่แล้ว
แถวนี้คือเบิกของใช่ไหมพี่
เอ ดี
ใช่ใช่เบิกของเบิก
ทักไปดิไปทักไป
ไอดีหนึ่งพัน
เอ ดีห้า
เหรอ
เอ ดีหนึ่งพันใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่
มาต่อ
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี กันด้วยนะครับ